ครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการซื้อเหรียญ OC นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีเหรียญ Matic อยู่ใน Wallet ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรามีเหรียญพร้อมนะครับ ให้เราไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์นะครับ ให้เราแตะในช่อง Search ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์ oxchain.finance มาใส่นะครับ oxchain.finance นะครับ .finance oxchain.finance โอเค ค้นหาเลยนะครับ โอเค เมื่อมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่ Launch 3นะครับ Launch V3 App นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดด้วย MetaMask นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้สังเกตเห็นได้ว่ากระเป๋ามันเชื่อมต่อ wallet ที่ 1 อยู่นะครับ ซึ่ง หลายๆคนอาจจะมี 2-3 กระเป๋าใน wallet นะครับ ให้เราคลิกตรงมุมขวาด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะมาเลือกกระเป๋า เพื่อที่จะ ให้ระบบมันเชื่อมต่อถูกต้องตรงกระเป๋านะครับ ให้เราคลิกมาที่ ตรงนี้นะครับ Connect More Wallet ทีนี้ เราก็มาติ๊ก ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ไปกดคำว่า Connect นะครับ เพื่อให้มันเชื่อมต่อ กระเป๋าที่ 2 นะครับ เมื่อเรามาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่รูปวัวได้เลยนะครับ นี่มันก็เชื่อมต่อกระเป๋าให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องนี้นะครับ เราต้องระบุจำนวนเมติกที่เราจะจ่ายเงินซื้อนะครับ ช่องนี้นะครับ ให้เราคลิก นะครับ เพื่อที่จะเลือกเหรียญ OC นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาอย่างตรงนี้นะครับ เราก็ระบุใส่ตัวเลขที่เราจะซื้อเหรียญเข้าไปเลยนะครับ34 เมติกเราจะได้ 62 เหรียญนะครับ แล้วก็กดปุ่ม swap ได้เลยนะครับ ตรงนี้ระบบมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ รอสักครู่นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมา เราเลื่อนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด confirm แล้วก็ รอ กระบวนการมันนิดหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเสร็จนะครับ ให้เรากดมาที่กระเป๋าเลยนะครับ กดมาที่กระเป๋า โอเค ทีนี้เราจ่ายเงินไปแล้วนะครับ ทีนี้เหรียญ OC ยังไม่มานะครับ ให้เรากดไปที่เบราว์เซอร์อีกครั้งนะครับ ใช้ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็คลิกลบซะ ลบซะนะครับ หรือว่าเราไปเข้า หน้าเว็บไซต์ใหม่นะครับ ตรงนี้ให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ ให้เรา disconnect wallet นะครับ เพื่อที่จะเช็คดูว่ากระเป๋าที่ 2 ถูกต้อง นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมา นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ view อันนี้เราก็จะทำการ add รายชื่อเหรียญนะครับ มายังหน้ากระเป๋านะครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิก แล้วก็ add token เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็กลับไปดูหน้ากระเป๋า เหรียญก็มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ